สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องน้องพี่ ล้างรถเสียบเป็นเรียบร้อย ออกร่าได้ครับผม ครับ นี่เลื่อม มากๆ อยู่ขาเข้ากรุงเทพนะครับผม อยู่ถนนพหลโยธิน มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ก็จะผ่าน ประตูน้ำพระอินทร์นวนคร ตลาดไทยม.กรุงเทพ สะพานลอยลงกระสาบรังสิต นู่นนะครับ ไปสถานที่ตั้งดอนเมือง นี่ครับ ออกร่าเหมือนเดิมเหมือนเคย วันเสาร์ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม ไม่ค่อยคึกคืน นู่นนะครับสายๆบ่ายๆนู่นนะครับ ลูกค้าจะออกมาเยอะมาก ช่วงนี้ก็ หากินไป แบบ เรื่อยๆ ฝั่งขาออกเอ้ย ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เราจะมุ่งหน้าตรงไปเลย สะพานลอย ประตูน้ำพระอินทร์นะครับผ่าน สะพานลอยประตูน้ำพระอินทร์ผ่านหนึ่ง ผ่านมาแล้วมีรถสมาชิกจอด มันเป็นคิวเขานะครับผมเป็นคิวเป็นวินของเขา เราไม่ยุ่งครับ ที่จอดตามสะพานลอยนะครับผม เราวิ่งอย่างเดียวเลาะอย่างเดียว สายลุยครับไม่ต้องพูดถึง ไปไหนไปนั่นครับผม เดี๋ยวมารุ้นกันครับ ตอนดึกๆ ตอนที่ว่าจะเข้าบ้านครับผมว่าเราจะได้ยอดเท่าไหร่วันนี้ อันนี้เติมแก๊สล้างรถแล้วนะครับ นี่เหลือ 20 บาท <laughs> เหลือ 20 บาท เรามารุ้นกันนะครับผมว่า วันนี้เราจะได้เท่าไหร่ ครับ เดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูตอนที่ เข้าบ้านแล้วนะครับผมว่าสรุปยอดวันนี้จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามารุ้นกันครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง ด้วยกันครับทุกๆคน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับตอนส่งยอดครับผมวันนี้